สวัสดีค่ะ วันนี้สำนักข่าวต้นกล้านิวส์จะพาไปชมภาพบรรยากาศ โครงการพัฒนาศักยภาพคณะทำงานสภาเด็กและเยาวชนแห่งประเทศไทยในช่วง เปิดวาร์ปกิจกรรมดีๆอิมมี่จ๋าอาสาพาไปดูกับเด็กหญิงพรหมสรสุขดี วันที่ สิบเก้า ถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สภาเด็กและเยาวชนแห่งประเทศไทย จัดโครงการพัฒนาศักยภาพผู้บริหารและคณะทำงาน เพื่อแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ทำความรู้จักและความเข้าใจซึ่งกันและกัน การสร้างพื้นที่ปลอดภัยในการทำงานร่วมกัน ค้นหาเจตจำนงชีวิตของการทำงาน และวางแผนการทำงานสภาเด็กและเยาวชนร่วมกันในอนาคต จัดขึ้นที่ปรานบุรีบาคาน่ารีสอร์ท จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ส่งท้ายด้วยคลิปบรรยากาศการทำกิจกรรมของพวกเรา ซี วาย ซี Thailand ติดตามข่าวสารอื่นๆ เพิ่มเติมได้ที่ Facebook ไอ จี และ TikTok สภาเด็กและเยาวชนแห่งประเทศไทย ซี วาย ซี ที อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติ้งติ้ง เพื่อแจ้งเตือนข่าวสารใหม่ๆ จากพวกเรา นักข่าวเด็กอาสาสร้างสื่อ YoungReporter กันนะคะ สำหรับวันนี้อิมมี่จ๋าลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Put your hands up in the air. Put your hands up in the air. Hand,เอา hand hand.
เพื่อนฉันละคนนี้มันชื่ออีเมอะหอยใหญ่ น่ารักสดใสแต่มีหัวใจไว้กินเพียว ออกเที่ยวที่ไหนไม่มีทางจบแค่ขวดเดียว เอาละคืนนี้มีเจ๊ตุ้มเลงแน่ๆเชียว สักเดียวไปแล้วมันก็เริ่มแพลนแพลนแพลนมันบอกคืนนี้อยากได้แฟนแล้วนี่ต้องทำยังไง ขวดสามก็มาขวดสี่ก็มากูไม่ไหวเฮ้ยนี่มันเต้นไปได้ไงอีเมมันเต้นยัวแล้ว เมลอนอีเมลอนเมลอนเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเมลอนอีเมลอนเมลอนเลยสู้เขาสู้เขาสู้เขา